สวัสดีค่ะ วันนี้พช.ร่อนพิบูลย์จะพาไปทำความรู้จักกับนโยบายการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน ตามนโยบายนครศรีโมเดล 3 เท่ากับ2บวก1 3 คือผู้นำรับรอง คนในครอบครัวรับทราบ และมีเงินออม 2 คือ 1 พัฒนากร 1 โครงการ โครงการกระจายไม่กระจุก และ 1 คือชำระเงินคืน 100%
สวัสดีค่ะ วันนี้พชร่อนพิบูลนะคะ เรามาอยู่กันที่กลุ่มปลาทูนึ่งหมู่ที่ 5 ตำบลเสาธงอำเภอร่อนพิบูลค่ะ วันนี้เราลงมาติดตามกลุ่มที่จะกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่ที่ 5 ตำบลเสาธงนะคะ ตอนนี้อยู่กับท่านกำนันตำบลเสาธงนะคะ ท่านประทีปยาธิพัฒน์นะคะ หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเสาธงนะคะ สามีของสมาชิกที่จะกู้ยืมเงินสมาชิกทั้ง 3 คน และพัฒนากรประจำตำบลนะคะ
ดิฉันนางสาวจิราพรกนุไรพนักงานประจำตำบลเสาธงจากทางกลุ่มที่ได้เสนอโครงการเพื่อขอสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทางกลุ่มได้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะสอบถามวัตถุประสงค์ที่ว่าจะกู้เงินไปทำอะไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีพรแก้วทองค่ะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะคะ สมาชิกอีก2คนนะคะ คือนางสมใจแก้วทองค่ะ นางสาวอมรรัตน์แก้วทองค่ะ เดิมอะค่ะที่ก็ได้ทำการผลิตปลาทูนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าผลิตได้มันได้น้อยอะค่ะ เนื่องจากขาดทุนในการซื้อวัตถุดิบอะค่ะ จากการที่ว่าขายมาประมาณ3ปี ซึ่งตอนนี้ก็มีลูกค้าที่เขาสนใจจากร้านขายชำจากแม่ค้ารถ3ล้อ แต่เนื่องจากที่ว่าเราไม่มีทุนพอที่จะดำเนินกิจการตรงนี้อะค่ะ ก็เลยกู้เงินของบทบาทสตรีอะค่ะ
ที่ผ่านมาคือเหมือนเราทำแล้วผลิตไปนั่งขายเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
อนาคตก็จะกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเพื่อที่จะได้ขายกับร้านค้าต่างๆ ได้
ค่ะ
ขยายตลาดมากขึ้นนะคะ แล้วน้องพรจะกู้เงินเท่าไหร่คะ
180,000 บาทค่ะ
ค่ะ แล้วไปซื้อวัสดุอะไรบ้าง
โดยหลักก็เลยจะเป็นตู้เก็บปลาค่ะ ประมาณ2ลูกเพื่อที่จะพอเพียงพอในการเก็บปลาไว้ได้ประมาณ1อาทิตย์ มันจะเป็นการลดการขนส่งอะค่ะ
ปกตินี้เราต้องไปซื้อวันต่อวันเหรอคะ
ปกติวันต่อวันค่ะ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกปลาค่ะ เพราะว่าจากที่ว่าเราซื้อวันหนึ่งก็ อันนี้เป็นปลาตัวเล็กอะค่ะ20โล เป็นปลาตัวใหญ่20โล เป็นสบะ20โล แต่ถ้าเรามีเงินส่วนนี้มาเป็นต้นทุนในการซื้อของอะค่ะ
พอเราซื้อปริมาณที่หลายๆโลเราจะลด
มีต้นทุนน้อยกว่าค่ะ
ก็อยากที่จะสอบถามท่านกำนันตำบลเสาธงนะคะ ว่าในส่วนของกลุ่มปลาทูนึ่งเนี่ยมีการผลิตมีการขายกันอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนที่กำนันได้หนุนเสริมหรืออยากให้กลุ่มนี้ได้เดินต่อเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
จากการ เฝ้าติดตามโครงการต่างๆในหมู่บ้านนะครับกับผมได้เล็งเห็นแล้วว่า โครงการปลาทูของแม่เฒ่านี้เป็นโครงการที่สามารถที่จะต่อยอด ในชุมชนได้ เพราะว่า ในการบริโภคปลาทู ในพื้นที่หรือว่าในส่วนของตลาดนะครับมีความต้องการสูงนะครับ ก็โครงการนี้ กับผมซึ่งเห็นด้วยและก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ เพื่อ ส่งเสริมการต่อยอดในชุมชน
ดิฉันในนามประธานกลุ่มสตรี เล็งเห็นแล้วว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามารถต่อยอด และจะ เป็นสินค้าโอท็อปได้ในภายข้างหน้าค่ะ
ดิฉันพัฒนากรประจำตำบลเสาธงนะคะ ก่อนหน้านี้คือได้รู้จักทางกลุ่มและได้เห็นทางกลุ่มตลอดนะคะ หลังจากที่กลุ่มได้กู้เงินตรงนี้ไปเป็นทุนหมุนเวียนไปขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ดิฉันคิดว่าโอกาสของคนตำบลเสาธงอะนะคะ เหมือนคนที่ว่างงานอยู่ณขณะนี้ค่ะ ก็ที่ผ่านมาเขาก็มารับปลาทูนึ่งตรงเนี้ยค่ะ ไปขายเป็นรถพ่วงนะคะรถพุ่มพวงอะนะคะ ในตลาดนัดเขาก็รับไปขาย แต่ถ้าทางกลุ่มเนี่ยมีกำลังการผลิตเพิ่มมากขึ้น ถือว่าจะได้มีโอกาสได้จ้างงานของคนที่ว่างงานมาเป็นลูกมือในการสมาชิกกลุ่มอะค่ะ มาทำแล้วก็ได้รับไปขายนะคะ ก็ถือว่ากลุ่มนี้ก็สามารถที่ขยายโอกาสได้ในวงกว้าง แล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตทางกลุ่มก็จะมาขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปเพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยได้นอกจากที่แปรรูปปลาทูนึ่งแล้ว จะมีพุงปลานะคะ ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์พุงปลา พุงปลาทู ของแม่เท่าด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ในอนาคตก็จะมาเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอร่อนพิบูลย์เพิ่มขึ้นนะคะ
ตามแนวทางของท่านพนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ กับโครงการในส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แนวทางเรื่องของนครศรีโมเดล3เท่ากับ2บวก1จะเป็นแนวทางที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้แก่สมาชิกกลุ่มองค์กรสตรีนะคะ ได้มีงานทำแล้วก็มีอาชีพอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ